กำลังลากเสียงร้องเพลงโน้ตยาวอยู่ดีๆ เสียงหายไปแป๊บหนึ่งคล้ายๆกับเสียงสะดุดอะค่ะ เป็นเพราะอะไรเหรอคะครู
ครูเอ๋สันนิษฐานนะคะว่าน่าจะเป็นที่เส้นเสียงอาจจะแบบว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้วฉันหมดแรงขอหยุดสั่นแป๊บหนึ่งทั้งที่ลมมันยังไม่หมดเลยนะคะนั้นมันก็คือการบริหารร่างกายนะคะหรือการบริหารเส้นเสียงเราต้องฝึกบ่อยๆทำแบบฝึกหัดให้เขาเกิดความเคยชินเกิดความทนทานในการสั่นสะเทือนแล้วทำให้เกิดเสียงขึ้นมาวิธีการง่ายๆค่ะที่ครูเอ๋แนะนำนักเรียนหลายๆคนในการฝึกง่ายมากจริงๆก็คือให้ออกเสียงฮูลากยาวๆแล้วโดยให้จินตนาการว่าเหมือนเสียงของเราเนี่ยมีเส้นใยแมงมุมเป็นสไปเดอร์แมนพุ่งออกมาจากปากพุ่งไปข้างหน้าตรงๆนะคะ ลักษณะอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะเป็นอย่างนี้นะคะ ฮู ให้ทำไปตรงๆควบคุมความดังได้มีความสม่ำเสมอในการออกเสียง และไม่จำเป็นต้องยาวจนเราไม่ไหวเอาแค่พอเราไหวนะคะหมายถึงว่าเราต้องเช็คตัวเองได้ว่าเฮ้ยเราลมหมดละพอละแค่นี้ไม่ให้เสียงออกมาเป็นแบบนี้นะคะฮู แล้วเหี่ยวลงอย่างนี้ไม่เอานะคะอันนี้ก็คือเป็นการฝึกควบคุมลมนั่นเองอะค่ะแล้วก็ทำให้เส้นเสียงเนี่ยได้ถูกกระตุ้นให้ทำงานเหมือนบริหารร่างกายเขาทำทุกวันวันละประมาณ 2-3 นาทีพอค่ะเท่านี้ก็จะแก้ปัญหาในจุดนี้ได้นะคะลองดูนะคะ